หมูสามชั้นทำอะไรกินก็อร่อยครับ วันนี้เชฟเอามาทำเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับ กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยนะครับ เริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ พริกป่นเผ็ดตามความชอบเลยนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วลงไปครับ ตบท้ายด้วยหอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งซอยอีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ไปเริ่มทำหมูสามชั้นกันเลยครับ นำหมูสามชั้นมาก่อนครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ใช้เป็นน้ำปลาดีนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ให้น้ำปลาเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูสามชั้นให้หมดเลยนะครับ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อยครับ เพื่อที่จะเตรียมทอด น้ำมันเนี่ยควรจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ เพราะน้ำมันเขาทนความร้อนสูงครับ อ่ะ แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับคราวนี้เราก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมานะครับ น้ำมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว เชฟก็จะเริ่มเอาทัพพีนะครับ คนหมูสามชั้น ไม่ให้เขาติดกระทะด้วยครับ ในส่วนของความกรอบความเกรียมเนี่ย ก็ตามความชอบเลยนะครับ อยากจะเกรียมกรอบแค่ไหนก็ทอดได้ตามใจชอบเลยครับเกรียมแล้วครับ เชฟก็ตักขึ้นมาแล้วก็สะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ เมนูนี้อร่อยกินไม่เบื่อเลยครับ ทำกินได้ทุกวันเลยครับ เมนูนี้ลองทำตามกันดูนะครับ ไม่ยากเลย